มควร เพราะเราก็ไม่ต้องการอะไร ต้องการ ถ้าบอกว่าต้องการเหรอ ที่บอกว่าไม่ต้องการอะไร คือไม่ต้องการอะไรที่เข้าไปยุ่งเหยิงวุ่นวายกับคณะลูกศิษย์ลูกหาอุบาสกอุบาสิกาและชาวพุทธทั่วโลก แต่ถ้าต้องการก็คือต้องการให้พระเถรเณรชีอุบาสกอุบาสิกาอยู่ในธรรมอยู่ในวินัย เข้าใจเรื่องพระพุทธศาสนาทั้งภาคปริยัติและภาคปฏิบัติ ปฏิบัติตนเป็นพุทธมามกะที่สมบูรณ์บริบูรณ์นี่ก็คือความอยากตัวนี้มีอยู่ อยากให้ประเทศชาติบ้านเมือง อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข สมัครสมานกลมเกลียวเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันไม่แตกแยกสามัคคี นี่ความอยากให้พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรือง อยู่อย่างนี้ตลอดไปและเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป อยากให้พระเถรเณรชีอุบาสิกาเคารพธรรมเคารพวินัย อยากให้พระนั้นรู้ธรรมรู้วินัยและปฏิบัติตามธรรมตามวินัยนั้นอย่างเคร่งครัด อยากให้สถาบันราชาพระมหากษัตริย์ โดดเด่นสว่างไสวเป็นปึกแผ่นแน่นหนาอยู่อย่างนี้ตลอดไปตลอดไป นี่อยากอย่างนี้ ไม่ได้อยากเพื่อตัวเองอยากเพื่อส่วนรวม นี่ถ้าพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองและมั่นคงในประเทศชาตินั้นๆลูกต้องเข้าใจได้ว่า พุทธศาสนาเนี่ยทำให้จิตใจของคนชุ่มเย็น เพราะสอนให้ละสอนให้วาง นั่นสอนให้ละโลภโกรธหลงทิฏฐิมานะ ไม่ได้สอนให้ฆ่าคนไม่ได้สอนให้ทำลายล้างโคตรล้างเผ่าพันธุ์เพื่อศาสดาตัวเอง ไม่มีพระพุทธเจ้าสอนให้ละให้วางละโลภโกรธหลงทิฏฐิมานะสอนให้ครอบครัวอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขระหว่างผัวเมียพ่อแม่ลูก สอนให้บ่าวรู้จักหน้าที่สอนให้เจ้านายรู้จักหน้าที่ปฏิบัติต่อบ่าวไพร่ บ่าวไพร่รู้จักหน้าที่ปฏิบัติต่อเจ้านายสอนอย่างละเอียดละออ สอนการกราบการไหว้ระหว่างพ่อแม่ ระหว่างผู้ที่เป็นครูเป็นบาระหว่างเราลูกศิษย์ลูกหาสมบูรณ์บริบูรณ์กิริยาท่าทางจึงสง่างามเบื้องต้นท่ามกลางบั้นปลายที่สุดด้วยชาวพุทธที่สมบูรณ์บริบูรณ์ เดี๋ยวนี้พุทธที่สมบูรณ์หรือไม่ส่วนมากเป็นพุทธ ศาสนาในนามเป็นพุทธศาสนาเป็นการหาอยู่หากินไม่ได้มาปฏิบัติเพื่อละเพื่อวางแต่หลวงปู่ไม่เป็นอย่างนั้น นั่นแหละหลวงปู่จึงไม่มีพฤติกรรมใดๆที่ไปทำให้โลกให้สงสารต้องเดือดร้อน ไม่มีคำว่าทำซองเขียวซองขาวทำซองนั่นซองนี่หาเรี่ยอะไรกับอุบาสกอุบาสิกาถ้าจะมาทำบุญก็สาธุ หมู่คณะจะมากราบมาไหว้มาทำบุญเราวสุติกาใกล้ไกลจะมากราบมาไหว้มาทำบุญก็ไม่ว่าก็สาธุตามแบบฉบับของชาวพุทธ แต่จะให้เรียอะไร ให้ พิมพ์ซองเขียวซองขาวไม่มีในปฏิปทา พอบวชมาก็หวังมรรคหวังผลหวังหลุดหวังพ้นหวังที่จะเป็นพระอรหันต์โดยถ่ายเดียวหวังพ้นโลกพ้นสงสารไม่กลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีกตลอดอนันตกาล แต่เมื่อไม่สามารถอยู่ป่าอยู่เขาดังที่ตั้งปณิธานหรือเจตนาไว้ก็อยู่แบบนี้ให้ลูกให้หลานกราบไหว้สมบูรณ์บริบูรณ์แต่ธรรมวินัยต้องเป็นใหญ่ เราต้องรักษาร่วมกัน ศีล227ข้อพันข้อในบุพสิกขาต้องศึกษาหาความรู้ ปฏิบัติตามรักษาเทิดทูนไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมเพราะนี่คือพระพุทธเจ้า แม้องค์ศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเข้าสู่มหาปรินิพพานด้วยพระกายหยาบ แต่ความเป็นจริงแล้วไม่ได้ไปไหนยังคงเส้นคงวาด้วยธรรมด้วยวินัยบอกให้ลูกศิษย์ลูกหาบอกให้สัตว์โลกทราบถึงความเป็นจริงระหว่างบุญบาป นรกสวรรค์ ระหว่างเทวโลกพรหมโลกตลอดถึงมหาปรินิพพานให้ทราบอย่างละเอียดละออยังคงเส้นคงวาแต่พวกเราประพฤติปฏิบัติตามนั้น ก็เดินตามทางเข้าสู่จุดหมายมุ่งหมายบั้นปลายสุดท้ายในสุคติภูมิไม่สงสัย แต่ถ้าไม่ปฏิบัติตามหลักคุณศีลคุณธรรมหลักธรรมหลักวินัยก็จมไปในทุกขติต่อไปไม่ว่าพระเถรเณรชีอุบาสกติกาอย่าพากันเป็นเพียงแต่ชื่อให้รู้จักพระพุทธศาสนาที่สมบูรณ์บริบูรณ์ทั้งปีเก่าและปีใหม่ ถ้าปีเก่าไม่สมบูรณ์บริบูรณ์ด้วยธรรมด้วยวินัยด้วยข้อวัดปฏิบัติก็ให้ละทิ้งในปีเก่า เพียรพยายามพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างด้วยธรรมด้วยวินัยในเทศกาลปีใหม่ที่จะมาถึงอีกไม่กี่วินาทีข้างหน้า งั้นวันนี้จึงเป็นวันมหามงคลส่งท้ายปีเก่าจะต้อนรับปีใหม่อีกเวลาใกล้ๆอยากให้ทุกคนทิ้งสิ่งที่ไม่ดีออกจากใจออกจากกายออกจากวาจา สิ่งที่เลวทรามต่ำช้าหยาบโลน สิ่งที่ระลึกแล้ว ลำบากใจสิ่งที่ระลึกแล้วเป็นทุกข์ใจขอให้ทิ้งไปในปีเก่า พร้อมที่จะรับเปิดใจที่สะอาดสะอ้านรับสิ่งที่ดีๆในปีใหม่ปีพ.ศ. 2567 ที่จะมาถึงอีกไม่กี่วินาที ปีเก่า ทั้งดีทั้งไม่ดี ก็ถือว่าเป็นปีเก่า ปีใหม่ สิ่งที่ไม่ดีต่างๆอยากให้ทิ้งไป อาจจะระลึกไม่ได้ในสิ่งที่ดีๆที่ทำไว้ในปีเก่า แต่ใจตัวนี้ยึดสิ่งที่ดีๆแล้วสิ่งที่ดีๆไม่สามารถ จืดจางหายจากใจของพวกเราไปได้ เพราะเราระลึกถึงสิ่งแต่ที่ดีๆนี่ สิ่งที่ดีๆจะจืดจางหายจากใจเราเป็นไปไม่ได้ เราเกลียดความชั่วความชั่วต้องอันตรธานสิ้นไปในปีเก่าแน่นอนไม่สงสัย วันนี้จึงเป็นวันมหามงคล วันส่งท้ายปีเก่า เตรียมพร้อมที่จะต้อนรับปีใหม่ ส่งสิ่งที่ไม่ดีๆให้ดับสูญสิ้นไปในปีเก่า เปิดใจที่สะอาดสะอ้านต้อนรับสิ่งที่ดีๆในปีใหม่ปีพุทธศักราช 2567 สิ่งที่ไม่ดีขนออกสิ่งที่สกปรกโสโครกต่างๆขนออกสิ่งที่เลวร้ายต่างๆทุกโศกโรคไปขนออกร่างกายที่มีแต่สิ่งที่ทุกข์ทรมานขนออก พอใกล้แล้วใกล้จะถึงเทศกาลปีใหม่อีกไม่กี่วินาทีข้างหน้า นั่นแหละสิ่งที่ไม่ดีเราก็รู้อยู่ว่า มันเป็นแบบไหน เพราะใจ รู้อยู่ว่านี่มันไม่ดี สิ่งที่ดีๆรู้ก็รู้ว่าเป็นแบบไหนเพราะใจรับรู้ว่าสิ่งนี้ดีเป็นแบบนี้สิ่งที่ไม่ดีเป็นแบบนี้หลวงปู่เกลียดความชั่วเกลียดสิ่งที่ไม่ดีมาตั้งแต่จำความได้ เห็นลูก เห็นหลานด่าพ่อด่าแม่ ด่าป้าน้าอาด่าวงศาคณาญาติทำกิริยาไม่ดี ทั้งกระทืบเท้าทั้งชี้หน้าด่าทั้งกิริยาที่ไม่สง่างามกับผู้ที่ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่บุพการีผู้มีพระคุณมีพ่อแม่เป็นต้น หลวงปู่เกลียดสิ่งนี้ตั้งแต่เป็นฆราวาส แปลกนะตั้งแต่จำความได้ เราไม่มีเกียร์ท่าทางที่ละเลซามซามให้พ่อแม่และวงศาคณาญาติเห็นเลย ก็แสดงว่าเราทิ้งแล้วในชาติก่อน เหมือนกับปีก่อนไอ้เหมือนกับชาติก่อนก็คือนี่จะสิ้นปีเก่านี่แหละ นั่นแหละชาติเก่าก็เหมือนปีเก่า เข้าใจไหมก็แสดงว่าหลวงปู่ทิ้งสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายทั้งมวลเสร็จสิ้นแล้วในชาติเก่าหรือในปีเก่าก่อน ที่จะมาเกิดในชาตินี้ คำพูดคำจาไม่มีคำว่าที่จะทำให้พ่อแม่พี่น้องวงศาคณาญาติเดือดร้อน เป็นปิยวาจาเป็นวาจาที่ งามสง่าสง่างามที่สุด ไม่มีที่จะด่าพ่อด่าแม่ด่าพี่ด่าน้องพูดคำหยาบไม่มีตั้งแต่เป็นเด็กจนถึงเป็นหนุ่ม ก็แสดงว่าชาติเก่าโน้นเหมือนกับปีเก่าใกล้จะสิ้น เราคงจะทำคุณงามความดีไว้ตลอดตลอด งั้นในปีเก่า เราจึงทิ้งไปทั้งหมดหรือในชาติเก่าเราทิ้งสิ่งที่ไม่ดีไปทั้งหมดเหลือไว้แต่สิ่งที่ดีๆตั้งแต่จำความได้จนถึงปัจจุบัน ไม่คิด เห็นความด่างพร้อยของตัวเองที่ทำไม่ดีด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจต่อพ่อแม่พี่น้องวงศาคณาญาติ ไม่มี และเป็นที่แน่ใจตายใจว่าคุณงามความดีในชาตินี้หรือในปีนี้แห่งสมมุติจะสมบูรณ์บริบูรณ์เป็นที่สิ้นสุดแห่งมรรคผลพระนิพพานไม่สงสัย เรียกว่าบุญเต็ม เมื่อบุญเต็ม